อ่านี่คือแสงนอกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟหน้าก่อนนะครับ อ่าปิดไฟหน้าแล้วนะครับ เปิดไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ นี่นะครับ ระยะไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย เมตรนะครับ อ่าเปิดที่ปัดน้ำฝนก่อน ลองดูในรถ
สวัสดีครับผมช่างบาสไฟซิ่งนะครับ ก็วันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ สองห้าหกเจ็ด ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ พอดีทำธุระเสร็จกลางคืนพอดีนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ มารีวิวไฟหน้านะครับ ผ่านฟิล์มเซรามิกให้ดูกันนะครับ สว่างขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า อันนี้ก็คือที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือราคาแล้วก็ฟิล์มยี่ห้อฟิล์มนะครับ เป็นเซรามิกนะครับ Black Knight กลางวันกันแดดได้ดีเลยนะครับ ก็กลางคืนแสงไฟหน้าจะ drop นิดนึงนะครับ แต่ผมทำไฟหน้าอยู่แล้ว ผมก็เลยอัปเกรดรถตัวเองนะครับ เป็นไฟหน้าระบบ Bi-LED เดี๋ยวเรามาดูความสว่างกันนะครับ ว่าฝนตกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ฝนตกถนนดำนี่ไฟหน้าเอาอยู่ไหมนะครับ มาเรารีวิวกันสดๆเลยนะครับ ของร้านผมนี่จะมีรีวิวรูปถ่ายเยอะนะครับ ทุกสภาพถนนรถลูกค้าที่ทำเสร็จกลางคืนก็จะถ่ายให้ดูทุกคัน อ่า อันนี้เรามีโอกาสนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเลย ก็คือฝนตกนะครับ นี่ครับ มีไฟถนนด้วยนะครับ นี่ แสงไฟเราไม่หายนะครับ สู้ไฟถนนได้นะครับ ปิดที่ปัดน้ำฝนก่อน นี่ครับ ชัดเจนครับ ไม่แยงตาชาวบ้านนะครับ นี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมายังอยู่ไม่ถึงหัวเข่ามอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนอกรถกันนะครับ อ่านี่คือแสงนอกรถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟหน้าก่อนนะครับ อ่า ปิดไฟหน้าแล้วนะครับ เปิดไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ นี่นะครับ ระยะไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย เมตรนะครับ อ่า เปิดที่ปัดน้ำฝนก่อน ลองดูในรถอีกทีนะครับ ปิดไฟ เปิดไฟ เห็นไหมครับ ชัดแจ๋ว นี่ครับ ถนนสีดำนะครับ ไม่มีเส้นถนนด้วย ก็คือเดินทางกลางคืนนี่ปลอดภัยครับ ชัดเจนนะครับ ฟิล์มเซรามิก เอาอยู่สบายครับกลางคืน หลายท่านนะครับที่เปลี่ยนฟิล์มรถยนต์นะครับ เป็นพวก Ceramic & Carbon แล้วมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง เพราะว่าฟิล์มพวกนี้มันจะทึบกว่าฟิล์มธรรมดาทั่วไปนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราจะทำไฟหน้านี่เราก็ควรจะทำให้มันตรงจุดทีเดียวนะครับ จบแล้วใช้งานได้ยาวๆ อย่าไปลองผิดลองถูกนะครับ ใส่หลอดนั้นหลอดนี้สุดท้ายแล้วก็ต้องมาจบที่โปรเจคเตอร์อยู่ดีนะครับ โปรเจคเตอร์จะมีอยู่สองชนิดนะครับ ก็คือเป็น Bi-Xenon กับ Bi-LED ณ ปัจจุบันนี้ Bi-LED คือขายดีที่สุดนะครับ Bi-Xenon มันตกยุคไปแล้วนะครับ Bi-LED ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับ ปิดไฟปุ๊บ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ไม่ต้องรอชาร์จ โอกาสพังก็ คุณภาพจะตามราคาเป็นหลักนะครับ อย่างแบรนด์ของเราที่จำหน่ายนี่คือเราสั่งโรงงานผลิต เข้ามาเองนะครับ ไม่ได้รับมาจากที่ไหนแล้วมาขายนะครับ เราถึงรู้ว่าคุณภาพสินค้าในแต่ละรุ่นเนี่ย มีข้อดีข้อเด่นข้อด้อยอะไรยังไงนะครับ เราก็เลย อย่างที่เห็นนะครับ ที่ติดตามเพจผมอะก็จะมีลูกค้าเข้ามาติดตั้งทุกวันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ Bi-LED ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทพร้อมติดตั้ง แถมฟรีไฟหรี่ไฟวงแหวนให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เราปิดไฟก่อน เปิดไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอตัว เข้าบ้าน พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้มีคิวแรก เก้าโมง โอเคนะครับ ใครสนใจใช้รถรุ่นไหนอยากทำราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ก็ ส่งรูปหน้ารถให้ผมในแชทได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาคอมเมนต์อะโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยเด้งเตือนนะครับ จะเตือนอีกทีก็เกือบข้ามวันไปแล้วนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันสดๆ ถนนดำฝนตกของจริง อยากให้ดูนอกรถอีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ มีรถมาหรือเปล่า อ่ะ อันนี้มีไฟถนนด้วยนะครับ นี่ไฟเรา ปิดไฟ เปิดไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ สังเกตตรงป้ายบอกทางตรงนู้นนะครับ เวลาเราเปิดไฟสูงเนี่ย มันจะสะท้อนกลับมาทันทีเลย ไฟสูงเห็นไหม ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ อ่า มีคัทออฟชัดเจนนะครับ ปลอดภัยหายห่วงไม่แยงตาชาวบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชื่อช่างนะครับ จบที่สุด อย่าไปลองผิดลองถูกเองนะครับ มันจะเสียเงินโดยใช่เหตุ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ